ร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระซุ้มปรกโพธิ์กระรอกกระแตนะฮะ ของหลวงปู่นามวัดน้อยชมพู่ โอ้องค์นี้สวยนะครับ พิมพ์บล็อกคมมาก เนื้อดีมากเลยนะครับผม นะฮะทำจาก ผงว่านดีเจผงปัทมังผงมหาราชนะครับแล้วก็พวก ดินนะครับของกุบ้านกลาง นะครับแล้วก็ของ แถววัดน้อยชมพู่แถวนั้นนะครับพระผงเก่าๆนะครับดูนะสวยซึ้งนะฮะ ออกไตรมาสปี 2553 11 ปีแล้วนะครับถึงวันนี้ ของหลวงปู่นามท่านหลวงปู่นามเสกนะครับปัจจุบันหลวงปู่นามท่านก็ ลาสังขารมาแล้ว นะครับ หลวงปู่นามก็จะย้อนขึ้นไปนะฮะทางท่านก็เป็นศิษย์สายทางสมเด็จโต นะครับ เป็นพระเกจิที่ชื่อดังมาก ลูกศิษย์ท่านเยอะเนี่ยข้างหลังก็ใส่ตะกรุด นะครับตะกรุดเงินไว้แล้วก็ จีวรของท่าน นะครับแล้วเป็นรูปท่านนะฮะ สวยนะได้ดูขอบ หน้าเลี่ยมนะครับหน้าเลี่ยมใช้พระสวยซึ้ง สนใจก็ ติดต่อ นะครับร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ 0969540808 หรือ 0814203001 นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม